8 ความจริงเกี่ยวกับเซลล์ไข่ที่คนอยากท้องต้องรู้ สวัสดีค่ะแม่ๆพบกับครูก้อยจาก Baby and Mom นะคะสำหรับแม่ๆที่กำลังวางแผนตั้งครรภ์นะคะ มีความจำเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่จะต้องเรียนรู้เกี่ยวข้องกับเซลล์ไข่หรือฟองไข่ของตัวเองนะคะ เพื่อเป็นการประเมินค่ะ ว่าเรายังมีเวลารอได้ หรือเวลาของเราใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ หรือเป็นการประเมินโอกาสสำเร็จคร่าวๆ ในกระบวนการของการทำเด็กหลอดแก้วค่ะคลิปนี้นะคะครูก้อยจะนำเสนอ 8 ความจริงเกี่ยวกับเซลล์ไข่ที่คนอยากท้องต้องรู้ค่ะ ไปกันที่ข้อที่ 1 เลยนะคะ เซลล์ไข่เป็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในร่างกาย และ sensitive ต่ออนุมูลอิสระมากถึงมากที่สุด มันเสื่อมสลายง่าย ฝ่อง่าย เสียหายได้ง่าย แก่ได้เร็วกว่าร่างกายของเราอีกค่ะ เพราะฉะนั้นคนที่วางแผนตั้งครรภ์นะคะ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องทนุถนอมนะคะบำรุงดูแลเซลล์ไข่ไม่ให้เสื่อมไม่ให้สลายไปก่อนวัยอันควรค่ะ โดยการรับประทานอาหารที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระมากๆนะคะ โดยเฉพาะอาหารที่มีวิตามินซี วิตามินอ e, ไบโอฟลาโวนอยด์ ควอร์ซิทีน หรือสารต้านอนุมูลอิสระอื่นๆนะคะ ที่อาจจะอยู่ในพวกผักใบเขียว ผลไม้รสเปรี้ยว อย่างเช่นมะกรูด มะนาว ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ รวมถึงพวกทับทิม มะเขือเทศ หรือผลไม้หลากสีต่างๆ ค่ะ พวกนี้ค่ะจะให้สารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งจะเป็นตัว protect เซลล์ไข่ของเราไม่ให้ฝ่อสลายไปก่อนวัยนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ โปรตีนค่ะเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่แม่ๆไม่ควรที่จะละเลยค่ะ ควรรับประทานอาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะ เพราะโปรตีนมีหน้าที่ในการสร้างการเจริญเติบโตของเซลล์นะคะ และก็ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วค่ะว่าเซลล์ไข่อ่ะมันเป็นเซลล์ที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายและมัน sensitive ต่ออนุมูลอิสระที่จะมาทำลายได้ง่ายมากๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องทานโปรตีนเข้าไปมากๆ เพื่อเพิ่มคุณภาพ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับเซลล์ไข่ค่ะ ให้เน้นไปที่โปรตีนจากพืชหรือ plant based protein นะคะ โปรตีนที่มาจากถั่วมาจากธัญพืช พวกนมอัลมอนด์ต่างๆ ส่วนโปรตีนจากสัตว์นะคะครูก้อยจะให้แม่ๆเน้นไปที่การทานปลา การทานไข่ การทานนม การทานนมครูก้อยจะให้เน้นไปที่นมแพะนะคะ เพราะว่าจะมีปริมาณของแลคโตสต่ำกว่าโปรตีนที่มาจากนมวัวค่ะเมื่อเรารู้ว่าไข่ของเรานั้น sensitive ต่ออนุมูลอิสระมากๆ เราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการ และอย่าลืมงดหวาน งดไขมันทรานด้วยนะคะ เพราะว่าอาหารที่มีน้ำตาลสูงรวมถึงอาหารที่มีไขมันสูง พวกนี้จะส่งผลทำให้เซลล์ไข่ถูกทำลายได้อย่างรวดเร็วค่ะ ความจริงข้อที่ 2 ค่ะ ผู้หญิงเรานะคะเกิดมาพร้อมกับเซลล์ไข่หลายล้านใบ ฟังดูแล้วก็ใจชื้นนะคะ ผู้หญิงเราเนี่ยเกิดมามีเซลล์ไข่ตั้งหลายล้านใบแน่แต่ทำไมเราต้องกังวลเรื่องของการมีลูกยากด้วยล่ะ เพราะเซลล์ไข่มันไม่ได้อยู่ยงคงกระพันค่ะ แต่มันมีการเสื่อมการฝ่อสลายไปพร้อมกับอายุของเราที่เดินไปข้างหน้านั่นเองค่ะ ตอนที่เราเป็น baby girl นะคะ อยู่ในท้องของคุณแม่ในช่วงไตรมาส 2 ประมาณ 17-19 สัปดาห์ ผู้หญิงเราที่อยู่ในท้องแม่เนี่ยแหละค่ะ จะมีรังไข่แล้วนะคะ และในรังไข่ก็จะมีการสร้างและการผลิตไข่แล้ว ตอนที่เราเป็นทารกเพศหญิงอยู่ในครรภ์เราจะมีไข่อยู่ในรังไข่ประมาณ 6-7 ล้านใบ แต่เชื่อไหมคะว่าเมื่อเราคลอดออกมา เซลล์ไข่จะเหลือเพียงแค่ 1-2 ล้านใบเท่านั้น คิดดูแล้วกันค่ะ แค่ตอนที่เป็น baby ไปตอนที่คลอด ไข่เราก็หายไปหลายล้านใบแล้วค่ะ แต่ที่มันน่าตกใจกว่านั้น เมื่อเราก้าวเข้าสู่วัยรุ่น คือในช่วงที่เรามีประจำเดือนจาก 1-2 ล้านใบ ในขณะที่เราคลอดเหลือเพียงแค่ 700,000 ฟอง และใน 700,000 ฟองนั้นไม่ได้ใช้งานได้ทั้งหมดนะคะ จะสามารถใช้งานได้ในการปฏิสนธิในการที่จะกลายไปเป็นลูกน้อยของเราได้เพียงแค่ 400 ฟองเท่านั้น เพราะเซลล์ไข่ที่อยู่ในรังไข่ของเราเหมือนไข่ที่ spare เอาไว้ยังเป็นไข่ใบเล็กๆ ยังไม่ถูกคัดเลือกด้วยฮอร์โมนนะคะ และจะถูกคัดเลือกออกมาเป็นล็อตๆค่ะในแต่ละรอบเดือนครูก็ยกตัวอย่างนะคะ เดือนมกราคมไข่ 10 ใบออกมาเป็นล็อตที่ 1 นะคะ จะมีเพียงแค่ 1 ใบเท่านั้นนะคะ ที่ฮอร์โมนกระตุ้นให้มีการเจริญเติบโตสมบูรณ์ตามเกณฑ์ และไข่ที่เจริญเติบโตจะตกพร้อมปฏิสนธิ 10 ใบถูกยกออกมา 1 ล็อต แต่มีเพียงแค่ใบเดียวเท่านั้นที่จะตก ส่วน 9 ใบที่เหลือฝ่อสลายไป เพราะฉะนั้นจึงบอกไงคะว่า 700,000 ใบที่เรามีในช่วงวัยรุ่น มันไม่ได้ใช้งานได้ทั้ง 700,000 ใบนะ เพราะมันถูกคัดออกมาเป็นล็อตๆเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าในอายุของผู้หญิงเรามีไข่ที่ใช้งานได้จริงๆ ประมาณแค่ 400 ฟองเท่านั้นความจริงข้อที่ 3 ค่ะจำนวนฟองไข่และคุณภาพของเซลล์ไข่ลดลงอย่างมากเมื่ออายุเพิ่มขึ้น แน่นอนค่ะเหมือนที่ครูก้อยกล่าวเริ่มต้นนะคะว่าเซลล์ไข่ของผู้หญิงเรานั้นไม่ได้อยู่ยงคงกระพันนะคะ ยิ่งอายุมากจำนวนฟองไข่ก็จะยิ่งลดลงรวมถึงคุณภาพของเซลล์ไข่ก็ด้อยคุณภาพลงด้วยเช่นกัน วัยของผู้หญิงนะคะที่จัดเป็นวัย cut off เลยนะคะ ที่เป็นวัยที่ทำให้มีลูกยากคืออายุ 35 ปีค่ะ cut off ที่ 35 ปีหมายความว่าผู้หญิงอายุ 35 เนี่ยนะคะ ทั้งจำนวนฟองไข่และคุณภาพของเซลล์ไข่ลดลงอย่างมากประมาณ 50% เลยค่ะ และเมื่อเราอายุมากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เช่น 37 ปี 38 39 40 ปีนะคะจำนวนฟองไข่ก็ลดลงเรื่อยๆยิ่งร้ายไปกว่านั้นคือคุณภาพของเซลล์ไข่จะลดลงอย่างมากพูดง่ายๆว่าเป็นขาลงเลยค่ะมันไม่ได้ลดลงแค่จำนวนและคุณภาพนะคะแต่อัตราของโครโมโซมที่มีความผิดปกติในเซลล์ไข่เพิ่มขึ้นด้วยค่ะโดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ 40 ปีเนี่ยจะมีงานวิจัยออกมาเลยค่ะว่าโครโมโซมในเซลล์ไข่นั้นผิดปกติไปแล้วกว่า 80-90% ค่ะดังนั้นผู้หญิงที่มีอายุมากนะคะ 35-40 ปีเนี่ยนะคะมักจะมีโอกาสที่จะกำเนิดทารกที่เป็นดาวน์ซินโดรมหรือพิการแต่กำเนิดได้สูงกว่าผู้หญิงที่มีอายุน้อยกว่า 35 ปีและมักจะมีอัตราในการแท้งในไตรมาสสูงซึ่งการแท้งในไตรมาสแรกมาจากโครโมโซมของตัวอ่อนผิดปกติซึ่งสืบเนื่องมาจากไข่แก่ไข่ที่ไม่มีพลังงานไข่ที่ไม่มีคุณภาพมาจากอายุของฝ่ายหญิงค่ะเมื่อเรารู้แล้วว่าไข่ของเราไม่ได้อยู่ยงคงกระพันมีความเสื่อมลงทุกวันและจำนวนก็ลดลงด้วยเราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการบำรุงไข่เพื่อให้ไข่ที่เรามีนั้นเป็นไข่ทองคำและใช้งานได้มากที่สุดและเมื่อเรากลายเป็นผู้หญิงอายุ 35 เป็นต้นไปหากเราคิดอยากจะมีลูกก็ไม่ควรรอช้าแล้วนะคะเพราะครูก้อยบอกแล้วว่าอายุ 35 ของผู้หญิงคือวัยคัตออฟค่ะเป็นวัยที่คุณภาพของไข่นั้นเสื่อมไปแล้วกว่า 50% จะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะคะหากท้องธรรมชาติใน 1 ปีไม่ได้นะคะก็ควรจะจูงมือสามีไปเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์เช่นการทำเด็กหลอดแก้วนะคะก็จะเป็นการคัดเลือกเซลล์ไข่คัดเลือกสเปิร์มนะคะรวมถึงสามารถที่จะคัดโครโมโซมตัวอ่อนได้ก็จะเป็นการเพิ่มโอกาสในการสำเร็จมากขึ้นค่ะแต่ก็อย่างที่บอกนะคะโอกาสของความสำเร็จเนี่ยนะคะนอกจากเราจะใช้เทคโนโลยีทางการแพทย์ในการช่วยจับปฏิสนธิหรือว่าช่วยเลือกไข่ช่วยเลือกตัวอ่อนแล้วแต่สิ่งที่จะทำให้เราตั้งครรภ์ได้หรือตั้งครรภ์ไม่ได้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเซลล์ไข่ของเราค่ะเราจึงจำเป็นที่จะต้องบำรุงไข่ให้พร้อมนะคะอย่างน้อย3เดือนก่อนเข้าสู่กระบวนการทางการแพทย์ค่ะเพื่อให้การทำเด็กหลอดแก้วในครั้งนั้นไม่เสียเวลาเปล่าค่ะความจริงข้อที่4เกี่ยวกับเซลล์ไข่นะคะแม่ๆรู้ไหมคะว่าเราสามารถเช็คจำนวนฟองไข่ที่เหลืออยู่ในรังไข่ของเราได้ค่ะโอ้โหนะคะเทคโนโลยีปัจจุบันเนี่ยนะคะเรารู้เลยค่ะว่าเรามีไข่มากหรือเรามีไข่น้อยนะคะด้วยการตรวจฮอร์โมนที่ชื่อว่า AMH การตรวจเลือดเช็คฮอร์โมน AMH หรือ Anti-Mullerian Hormone นะคะ เป็นฮอร์โมนหนึ่งของผู้หญิงค่ะ ซึ่งจะมีปริมาณสัมพันธ์กับจำนวนฟองไข่ใบเล็กๆ ที่อยู่ในรังไข่นะคะ แพทย์จึงใช้ฮอร์โมนนี้นะคะ เป็นการประเมินจำนวนฟองไข่ตั้งต้นค่ะว่าคุณแม่นั้นเป็นคนที่มีไข่มาก หรือเป็นคนที่มีไข่น้อย ร่วมด้วยกับการอัลตราซาวด์รังไข่ในช่วงที่เรามีประจำเดือนนะคะ เป็นการประเมินคู่กัน การอัลตราซาวด์รังไข่คือการมองเห็นด้วยตานะคะ คือการนับจำนวนฟอลลิเคิลหรือฟองไข่ในรังไข่ ว่ารอบนั้นเนี่ยเราจะมีไข่ทั้งหมดเนี่ยในล็อตนั้นเนี่ยกี่ฟอง ร่วมกับการเจาะเลือดนะคะ คือเจาะฮอร์โมน AMH ซึ่งจะเจาะช่วงเวลาไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นช่วงที่มีประจำเดือนนะคะ รอผลตรวจประมาณ 1-2 วันนะคะ เราก็จะทราบค่าของฮอร์โมน AMH แล้วค่ะ ฮอร์โมน AMH ที่ดีนะคะ ควรที่จะมีค่า 1.5 ขึ้นไปค่ะ หมายความว่าไข่ 1 ล็อตในแต่ละรอบเนี่ยนะคะ มีไม่น้อยจนเกินไปนะคะ มีประมาณ 10 ใบต่อรอบ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนที่เป็นคนมีไข่น้อยหรือไข่หายไปแล้วเยอะมาก ซึ่งอาจจะมาจากอายุที่มากขึ้น หรือผู้หญิงบางคนมีภาวะรังไข่เสื่อมก่อนวัย หรือมาจากโภชนาการที่ไม่ถูกต้องรวมถึงไลฟ์สไตล์และพฤติกรรมต่างๆ ที่ส่งผลทำให้เซลล์ไข่นั้นถูกทำลายไปอย่างรวดเร็ว เช่น คนที่มี AMH ประมาณ 0.1 0.2 ก็จะมีไข่ต่อล็อตประมาณ 1-2 ใบเท่านั้น เพราะฉะนั้นการเจาะเลือดเช็คฮอร์โมน AMH จึงเป็นการประเมินโอกาสสำเร็จเบื้องต้นของคนที่ทำเด็กหลอดแก้ว ว่าการกระตุ้นไข่ต่อรอบนั้น จะมีโอกาสที่จะเก็บไข่ได้กี่ใบนั่นเองค่ะเมื่อคุณแม่ตรวจเลือดเช็คฮอร์โมน AMH แล้วรู้ว่าตัวเองเป็นคนไข่น้อย เราก็จะต้องให้ความสำคัญอย่างเคร่งครัดในเรื่องของการบำรุงไข่ค่ะ ไข่น้อยไม่เป็นไรค่ะ คุณภาพของไข่เป็นสิ่งที่เราต้องการ แม้กระทั่งเราจะมีเซลล์ไข่เพียงแค่ 1-2 ใบต่อรอบ แต่หากเราบำรุงเซลล์ไข่จนเซลล์ไข่เป็นไข่ที่มีคุณภาพ ไข่ใบเดียวก็เป็นไข่ทองคำและนำไปสู่การกำเนิดลูกน้อยได้ค่ะความจริงข้อที่ 5 นะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้ข้อนี้ค่ะ ไข่ของเราอาจจะไม่ได้ตกทุกรอบเดือน ผู้หญิงบางคนคิดว่าไข่เราจะต้องตกทุกเดือน เดือนละใบ เดือนละใบ ตามทฤษฎีนะคะ ผู้หญิงที่มีฮอร์โมนปกติ หรือมีรอบเดือนปกติประมาณ 28 วัน มักจะมีการตกไข่เนี่ยนะคะ รอบละ 1 ใบจากรังไข่ด้านซ้าย เดือนหน้าก็สลับเป็นรังไข่ด้านขวาเกิดการตกไข่ สลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆทุกเดือนทุกเดือน กรณีที่เป็นผู้หญิงท้องง่ายปกตินะคะ แต่สำหรับผู้หญิงบางคนไข่ไม่ได้ตกทุกรอบเดือนค่ะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่มีภาวะ PCOS นะคะ Polycystic Ovary Syndrome ภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบ หรือผู้หญิงที่มีภาวะฮอร์โมนไม่สมดุลมีฮอร์โมนเพศชายในร่างกายสูง ไข่ก็มักจะไม่ตกเรื้อรังค่ะ จึงเป็นสาเหตุให้ท้องยาก ดังนั้นเราจึงต้องให้ความสำคัญในเรื่องของการปรับสมดุลฮอร์โมนด้วยนะคะ เพราะถ้าหากไข่ไม่ตกก็หมายความว่าโอกาสตั้งครรภ์ตามธรรมชาตินั้นก็ไม่มี ให้แม่ๆเน้นไปที่การพักผ่อนให้เพียงพอ ต้องไม่นอนดึกนะคะ เพราะว่าการนอนดึกและความเครียดส่งผลให้ปลดปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งฮอร์โมนตัวนี้ค่ะจะส่งผลขัดขวางในการตกไข่ รวมถึงต้องรับประทานอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระควอซิทีนสูงๆนะคะ ซึ่งมีงานวิจัยบอกมาแล้วนะคะว่าสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่าควอซิทีนช่วยทำให้ไข่เราตกสมบูรณ์ขึ้น มันมักจะอยู่ในพวกผักผลไม้ใบเขียว มักจะอยู่ในมะกรูด มักจะอยู่ในแอปเปิล มักจะอยู่ในหอมแดง มักจะอยู่ในเอลเดอร์เบอรี่ ให้ทานพวกผักผลไม้พวกนี้ค่ะ จะเป็นตัวช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน เมื่อสมดุลฮอร์โมนของเรากลับมาปกติ รอบประจำเดือนของเรามาปกติ การตกไข่ก็จะกลับมาปกติตกทุกเดือนตกทุกเดือนเราก็มีโอกาสที่จะท้องธรรมชาติได้ง่ายขึ้นค่ะ ความจริงข้อที่ 6 นะคะ เมื่อไข่ตกลงมาแล้วจะมีอายุเพียงแค่ 12 ถึง 24 ชั่วโมงเท่านั้น ฟังดูแล้วน่าตกใจนะคะ ไข่ของเราเนี่ยนะคะตกออกมาจากถุงไข่หรือฟอลลิเคิลแล้วก็ผลุบมาอยู่บริเวณท่อนำไข่ ซึ่งบริเวณท่อนำไข่ค่ะ เป็นจุดนัดพบกับสเปิร์มนะคะ สเปิร์มจะต้องมาเจอกับไข่ให้ทันเวลา เพราะว่าถ้าสเปิร์มมาไม่ทันใน 12 ถึง 24 ชั่วโมง ไข่ใบนั้นก็จะฝ่อสลายหายไปค่ะเพราะฉะนั้นการเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์นะคะ เราจะไม่ทำการบ้านในช่วงวันไข่ตกค่ะ แต่เราจะเพิ่มโอกาสในการทำการบ้านก่อนวันไข่ตก เพราะสเปิร์มเนี่ยนะคะ มันเข้าไปในร่างกายของผู้หญิงเราแล้วเนี่ย มันจะไปรอบริเวณท่อนำไข่อยู่ได้ประมาณ 48 ชั่วโมงค่ะ หรือคือประมาณ 2 วัน ให้สเปิร์มเข้าไปรอก่อนดีที่สุดค่ะ พอไข่ตกมาปุ๊บก็เจอสเปิร์มที่มารออยู่แล้ว ดีกว่าให้ไข่ตกแล้วรอสเปิร์ม เพราะเราไม่รู้เลยว่ามันจะฝ่อสลายไปในอีกกี่ชั่วโมง ซึ่งตามทฤษฎีค่ะ 12-24 ชั่วโมง แต่พบว่าปัจจุบันนะคะ ผู้หญิงหลายคนเนี่ยไข่ฝ่อสลายไปตั้งแต่ 8 ชั่วโมงที่ตกแล้วค่ะ อันเนื่องมาจากพฤติกรรมอาหารการกิน ความเครียดต่างๆ ที่ส่งผลต่อการเพิ่มอนุมูลอิสระ ครูก้อยบอกตั้งแต่ข้อที่ 1 แล้วนะคะ ว่าเซลล์ไข่ของเรา sensitive ต่ออนุมูลอิสระมากถึงมากที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าร่างกายของเราได้รับสารที่มีอนุมูลอิสระ มันก็จะมาทำลายเซลล์ไข่ที่ตกค่ะ อาจจะไม่ได้รออยู่ 24 ชั่วโมงนะคะ อาจจะไปตั้งแต่ 8 ชั่วโมงที่ตกแล้วก็ได้ค่ะความจริงข้อที่ 7 ค่ะ ในช่วงที่มีการตกไข่นะคะ เรามักจะเจอมูกตกไข่ค่ะ ซึ่งมีลักษณะยืดๆนะคะ ใสๆนะคะ บริเวณช่องคลอดหรือปากมดลูกค่ะ ซึ่งเจ้ามูกตกไข่เนี่ยนะคะ มีความสำคัญมากๆในการที่จะเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ เพราะมูกตกไข่เนี่ยนะคะ มีฤทธิ์เป็นด่างค่ะ จะทำหน้าที่ในการรักษาสเปิร์มไม่ให้ตายนะคะ เพราะว่าในบริเวณช่องคลอดของผู้หญิงจะมีสภาวะเป็นกรดค่ะ แต่พอช่วงไข่ตกเนี่ยนะคะ มูกตกไข่มันจะถูกผลิตออกมาทำให้มีฤทธิ์เป็นด่าง สเปิร์มจึงสามารถมีชีวิตอยู่ได้ เพราะว่าสเปิร์มเนี่ยนะคะ มันจะตายเรียบถ้าหากเจอสภาวะเป็นกรดค่ะ แล้วมูกตกไข่นะคะ ก็ยังมีลักษณะที่ลื่นๆหนืดๆนะคะ เป็นการนำพานะคะ ให้สเปิร์มว่ายเร็วนะคะว่ายไปเจาะไข่ได้ง่ายขึ้นค่ะสำหรับผู้หญิงบางคนที่ท้องยากเพราะอาจจะไม่มีมูกตกไข่ค่ะ ผู้หญิงที่ไม่มีมูกตกไข่คือผู้หญิงที่มีฮอร์โมนที่ไม่สมดุลนะคะ รอบประจำเดือนไม่ปกติ มักจะมีสุขภาพภายในสตรีที่ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ ก็จะไม่ค่อยเจอมูกตกไข่ ช่องคลอดแห้ง ส่งผลให้เรามีลูกยากนะคะ แต่แม่ก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะ เพราะว่าบางรอบเดือนเราอาจจะเจอมูกตกไข่ บางรอบเดือนเราก็อาจจะไม่เจอ คนที่ตั้งครรภ์ไม่มีมูกตกไข่ก็มีค่ะ ไม่ใช่ว่าคนที่มีมูกตกไข่นั้นจึงจะตั้งครรภ์นะคะ เพียงแค่ว่าคนที่มีมูกตกไข่มันเพิ่มโอกาสตั้งครรภ์ยังมีอาหารอยู่บางประเภทนะคะ ที่ช่วยในการเพิ่มมูกตกไข่นะคะ นั่นก็คือพวกน้ำมะกรูดเนี่ยนะก็จะสามารถปรับสมดุลฮอร์โมน และก็เพิ่มมูกตกไข่ได้ด้วยค่ะความจริงข้อที่ 8 ค่ะ ความจริงข้อสุดท้ายนะคะ โภชนาการที่ถูกต้องบำรุงเซลล์ไข่ให้มีคุณภาพได้ จากที่ครูก้อยกล่าวมาตั้งแต่ข้อที่ 1 นะคะ เห็นไหมคะว่าจำนวนฟองไข่ของเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยงคงกระพันนะคะ มันลดจำนวนลงเรื่อยๆ รวมถึงเสื่อมคุณภาพลงไปเรื่อยๆแน่นอนค่ะ เราไม่สามารถที่จะไปห้ามการสูญเสียได้นะคะ เพราะเวลาผ่านไปไข่ของเราก็จะหายไป แต่สิ่งที่เราทำได้คือการชะลอไม่ให้เซลล์ไข่นั้นเสื่อมไปก่อนวัย รวมถึงเป็นการบำรุงไข่ที่ยังคงมีอยู่ ให้เป็นไข่ที่มีคุณภาพและใช้งานได้มากที่สุด มีงานวิจัยหลายฉบับนะคะที่ศึกษาเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ของโภชนาการอาหารนะคะกับ fertility หรือภาวะเจริญพันธุ์ The Influence of Diet on Fertility หลายฉบับนะคะ ศึกษาพบว่าการทานอาหารที่มีโปรตีนสูง โดยเน้นไปที่โปรตีนจากพืช จะเป็นการเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่ ดังนั้นแม่ๆที่ต้องการเตรียมตัวมีน้องต้องบำรุงเซลล์ไข่ โดยการทานโปรตีนให้เพียงพอประมาณ 50 กรัมต่อวัน และเน้นไปที่ plant based protein รวมถึงทานผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ลดคาร์โบไฮเดรตแป้งขาวข้าวขาว ถ้าจะทานให้ทานคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน พวกข้าวไม่ขัดสีข้าวกล้อง ถั่วธัญพืชต่างๆ รวมถึงงดหวาน งดไขมันทราน แต่ไปเน้นทานไขมันดี เช่นไขมันที่มาจากปลา พวก fish oil พวกอะโวคาโด เมล็ดฟักทอง งาดำ flaxseed พวกนี้ให้กรดไขมันดี ซึ่งกรดไขมันดีเป็นตัวช่วยเพิ่มคุณภาพของเซลล์ไข่ นอกจากนี้แม่ๆจำเป็นที่จะต้องทานวิตามินสำหรับคนบำรุงเตรียมตั้งครรภ์โดยเฉพาะ ย้ำนะคะว่าจะต้องเป็นวิตามินสำหรับสตรีที่วางแผนตั้งครรภ์โดยเฉพาะ เพราะจะมีอัตราส่วนโดสของวิตามินที่เหมาะสมในการบำรุงไข่ และจะต้องมีโฟลิกในปริมาณ 400 ไมโครกรัม ธาตุเหล็กไอโอดีน ซิงค์ วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E วิตามิน D3 ไอโอดีน พวกนี้จะต้องมีครบอยู่ในวิตามินตัวนั้นค่ะ เพื่อบำรุงเซลล์ไข่และบำรุงการทำงานของรังไข่ให้สมบูรณ์ แม่ๆจะเห็นว่าครูก้อยจะย้ำอยู่ตลอดเลยค่ะ ในเรื่องของโภชนาการบำรุงไข่ แน่นอนค่ะ เซลล์ไข่เป็นวัตถุดิบตั้งต้นที่จะเจริญไปเป็นตัวอ่อนหรือลูกน้อยของเรา เราจึงต้องบำรุงไข่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ 35 ปีเป็นต้นไป ที่มีความเสื่อมถอย มีความด้อยคุณภาพของเซลล์ไข่เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว จึงจำเป็นที่จะต้องทานอาหารที่มีโปรตีนสูง ทานวิตามินสำหรับคนที่เตรียมพร้อมตั้งครรภ์ ทานโฟลิก ทาน fish oil ทานโคเอนไซม์ Q10 เพื่อที่จะทำให้เซลล์ไข่ของเราเป็นเซลล์ไข่ที่มีคุณภาพ ก็จะมีโอกาสที่จะเก็บไข่ดูดไข่ออกมาใช้งานได้มากที่สุด โอกาสในการสำเร็จก็จะสูงขึ้นนั่นเอง หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับแม่ๆที่ต้องการเตรียมตัวมีน้อง และหันมาใส่ใจในเรื่องของการบำรุงไข่ เมื่อเราได้ทราบ 8 ความจริงเกี่ยวกับเซลล์ไข่ในวันนี้ ขออวยพรให้แม่ๆทุกคนประสบความสำเร็จในการตั้งครรภ์ค่ะ และอย่าลืมติดตามสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ได้ทุกช่องทางที่ BabyandMom.co.th สำหรับคลิปนี้ครูก้อยลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย